เอ็น ดับเบิลยู News สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปริยพรเจสบาย นักเรียนชั้นม สี่ทับสามค่ะ
และดิฉันนางสาวชมพู่แสงสุวรรณนักเรียนชั้นม สี่ทับสิบ ค่ะ วันนี้ทางโรงเรียนหนองบัวแดงวิทยาร่วมกับทางอำเภอหนองบัวแดง ได้จัดกิจกรรมแสดงความชื่นชมยินดี และเป็นเกียรติต่อนักกีฬาทีมชาติไทย ซึ่งเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนหนองบัวแดงวิทยาค่ะ
เริ่มต้นด้วยการแสดงของชมรม To Be Number One ต่อด้วยการเปิดตัวนักกีฬาทีมชาติไทย คือจ่าอากาศตรีธวัชชัยหิมเอียด และนายลักกี้ยูยามาดู ซึ่งได้รับรางวัลเหรียญเงินจากการแข่งขัน วิ่งผลัด สี่คูณสี่ร้อย เมตร ในการแข่งขันกีฬาซีเกม ระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ประเทศกัมพูชา และได้รับรางวัลเหรียญทองจากการแข่งขันเยาวชนชิงแชมป์เอเชีย ระหว่างวันที่ ห้า ถึง เจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ประเทศเกาหลีใต้ สร้างความภาคภูมิใจให้แก่ชาวอำเภอหนองบัวแดง และประชาชนทั้งประเทศเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ในโอกาสนี้นายสอนเพชรงานยังหวายรองผู้อำนวยการโรงเรียนหนองบัวแดงวิทยา ได้กล่าวแสดงความยินดีกับนักกีฬาทั้งสองคน หลังจากนั้นก็มีการถ่ายรูปร่วมกับผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรโรงเรียนหนองบัวแดงวิทยา รวมทั้งน้องๆนักเรียนที่มาแสดงความชื่นชมยินดีกับพี่ทั้งสองคนค่ะ และตอนนี้พวกเราก็อยู่กับพี่ๆทั้งสองคนแล้วนะคะ พวกเราจะให้พี่ๆทั้งสองคนแนะนำตัวกันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายลักกี้เยาวดู เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนหนองบัวแดงวิทยา ปัจจุบันเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยครับ
สวัสดีครับผมจ่าอากาศตรีธวัชชัย อิ่มเอียดชื่อเล่นชื่อโอ๊ตอายุ สิบเก้า ปี เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนหนองบัวแดงวิทยา ปัจจุบันเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยครับ
ค่ะ และสำหรับวันนี้พวกเราก็มีคำถามมาถามพี่ๆนะคะ เส้นทางสู่การเป็นทีมชาติไทย พี่ๆต้องผ่านอะไรมาบ้างคะ
ก็ตอนแรกนะครับ ก็มีครูนิเวศตั้งอุทัยสุขนะครับ ชวนให้มาเป็นนักกีฬาครับ แต่พอได้ไปแข่งหลายๆแมตช์ต่างๆ ก็รู้สึกสนุก แล้วก็เริ่มมีเป้าหมายมีความฝันอยากติดทีมชาติครับ
พี่ๆมีอะไรจะบอกแก่น้องๆและผู้ชมที่กำลังฟังอยู่ไหมคะ
อยากฝากฝากถึงน้องๆที่กำลังทำอะไรอยู่นะครับ สู้สู้ต่อไปครับ อย่าท้ออย่ายอมแพ้ครับแล้วก็ทำมันให้สำเร็จครับขอบคุณครับ
ค่ะ และในตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับคุณครูนิเวศตั้งอุทัยสุข คุณครูผู้ฝึกซ้อมนักกีฬานะคะ อยากจะถามคุณครูว่าคุณครูรู้สึกอย่างไรกับความสำเร็จของพี่ๆคะ
อ่ารู้สึกยินดีนะครับ แล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่ทั้งสองคนทำได้นะครับ กว่าจะมาถึงวันนี้นะครับ ต้องใช้ความอดทนความพยายามและการฝึกฝนมากมายนะครับ ก็ขอขอบคุณ โรงเรียนหนองบัวแดงวิทยานะครับ ขอขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียน คณะผู้บริหาร คณะครูทุกท่านนะครับ ที่คอย support คอยให้กำลังใจและคอยเป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้เด็กๆ เหล่านี้ประสบความสำเร็จครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ และนี่ก็เป็นคำตอบของคุณครูผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของพี่ๆ ขอขอบคุณคุณครูมากๆค่ะ
ค่ะ และอีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่คอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักกีฬาของเรานะคะ ก็คือท่านดรนพดล กาญจนากูล ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองบัวแดงวิทยาค่ะ
ขออนุญาตเรียนถามท่านผู้อำนวยการเกี่ยวกับความรู้สึกที่มีต่อนักกีฬา และแนวทางการส่งเสริม หากมีนักเรียนน้องๆที่อยากจะเดินตามรุ่นพี่ค่ะ
ครับมีความรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับที่คุณครูและลูกนักเรียนเนี่ยเป็น ตัวแทนทีมชาติไทยไปแข่งขันกรีฑาจนได้รับรางวัลความสำเร็จมาในครั้งนี้นะครับผมเชื่อว่าพี่น้องชาวไทยก็มีความภาคภูมิใจเช่นเดียวกันกับโรงเรียนของพวกเรา ในส่วนของการส่งเสริมสนับสนุนให้ลูกนักเรียนได้ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันกับทีมกองทัพนักกรีฑาในครั้งนี้เรามีฐานพัฒนาพหุปัญญาทั้งแปดฐานนะครับซึ่งในส่วนของคุณครูนิเวศตั้งอุทัยสุขซึ่งเป็นโค้ชนักกรีฑาทีมชาติไทยท่านก็ได้ทำฐานพัฒนาในตรงนี้ตอนนี้เราก็มีนักกรีฑา เป็นจำนวนพอสมควรแล้วก็ไปแข่งขันในระดับต่างๆจนได้รับรางวัลมานะครับซึ่งภาพในอนาคตก็คงจะเป็นตัวแทนทีมชาติไทยต่อไปครับ
ค่ะ และเมื่อได้ฟังคำตอบของท่านผู้อำนวยการแล้วนะคะ รับรองว่าโรงเรียนของเราจะต้องมีนักกีฬาเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงนะคะ ที่มาให้สัมภาษณ์กับพวกเราในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ